รักไร้เงื่อนไขจากจิตบริสุทธิ์จะสิ้นความปรารถนาแห่งอัตตา ตัวตนยึดติด ไม่หวังผลตอบแทนจึงเปล่งประกายออกไปไร้ขอบเขต รักทุกชีวิตได้เสมอภาคเท่าเทียมกัน พลังแห่งรักบริสุทธิ์เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมมีอานุภาพปลดปล่อยสังสารวัฏออกจากทุกข์ทั้งปวงได้โดยอัตโนมัติ ความคู่ควรในการได้รับทุกสิ่ง ล้วนมาจากการมีคลื่นความถี่สูง ความรัก ความสุข สมดุลสมบูรณ์เต็มเปี่ยม ปีติเบิกบานยินดีปรีเปรมนั่นคือความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง เมื่อแก่นแท้เราเป็นรักเราจึงได้รับพรจากจิตวิญญาณ เราจึง ล้อมรวมกับเขาโดยสมบูรณ์ และฟื้นคืนพลังอำนาจที่เคยมี รักไร้เงื่อนไขจึงขยายจิตสำนึกและ ดี เอ็น เอ ให้กับเราด้วยรักนั้นไร้ขีดจำกัดไร้จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดด้วยรักบริสุทธิ์ยิ่งรักจึงยิ่งอิสระ และพ้นไปจากที่คุมขังมายา จึงส่องแสงเบิกบานไร้ขอบเขต ดังแสงสว่างของดวงจันทร์ดวงดาวดวงอาทิตย์ที่ไม่เคยเลือกส่องแสงให้ใคร รักไร้เงื่อนไขจึงไม่ใช่เฉพาะตน จิตสำนึกขยายจะลองรวมทุกสิ่งไว้ข้างในเราได้ นั่นจึงเป็นที่สุดของเส้นทางและเป็นอันนั้นรักจึงเป็นคลื่นความถี่สูงสุดที่ขับเคลื่อนจักรวาลด้วยรักจึงรังสรรค์ได้ไม่รู้จบ รักจึงเป็นการขยายตัวของเราที่เป็นหนึ่งเดียวกับโซ่ รักนี้จึงโยงใยกับทุกสรรพสิ่ง เมื่อรักตนเองได้ จึงรักทุกชีวิตเพราะทั้งหมดคือเราเราและทั้งหมดคือพระเจ้า รักแท้จึงไร้เงื่อนไข พ้นไปจากการจำกัดจำเพาะตัวตนเราเป็นเช่นนั้นเสมอ เราจึงสร้างสรรค์โลกด้วยรักบริสุทธิ์ไร้เงื่อนไข และกลับสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับโซ่ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ